เยอรมันเจอพายุจ้ะ ฉันไม่กล้าไปถ่ายคลิปข้างนอก เมื่อกี้ลมแรงแรง กลัวหลังคาหล่นเนาะ ไม่กล้าออกไปนอกบ้าน มีลม มีฝน มีหิมะ แล้วก็แดดจ้ะ วันนี้มีหลายอย่าง ดูว่ามืดๆ แล้วก็ มืด เมฆมืดๆ ตรงข้างๆ ก็เป็นตะวันเนาะ เดี๋ยวเมฆมันแยกออกก็แดดก็ออก <laughs> เมื่อกี้หิมะมาวึบหนึ่ง มาดูดอกไม้ฉันนี่น้อง ฉันย้ายมันมาห้องนี้ ฉันว่าแต่หิมะจะไม่ตก จะไม่หนาวแล้วเนาะ นี่ต้นไอ้คำปองน้อยนี่ ไอ้ปลูกแล้วมันไม่งามสักที ฉันก็เลยเอามันใส่กระถางจ้ะ เป็นดอกแล้วนี่ มีห้าดอก หกดอก มีหกดอก นี่อีก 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 เจ็ดดอก โอ้ มีหลายอยู่พี่น้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอ้ หลายดอก 10 ดอก มี 10 ดอก นี่ข้างหลังนี่อีก ดกดกหลวพวงนี่ <laughs> ฉันเอามาใส่กระถางไว้สวยเลยเนาะ มันตรงที่ลุงปลูกสงสัยมันจะมีแต่ไอ้หินน่ะเนาะ แต่หินจ้ะ ดอกเขานี่ ดอกเขา เดี๋ยวดอกบานพามาดู <laughs> ดอกบานเย็นสีเหลือง ฉัน มันหักร่วงจ้ะ แต่ว่าหัวมันไม่เน่าเนาะ เดี๋ยวเอาหัวออกไปปลูก โอ้ พี่น้อง โอ้ย ฉันว่านะ มันจะ 20 ปีแล้วว่านี่ 15 16 ปีแล้วว่านี่ เนาะ มันไม่ยอมแตกลูกเลยจ้ะ ซื้อเขามาแล้วก็เปลี่ยนกระถางจ้ะ แต่ก่อนไม่เปลี่ยนเนาะ มันน้อย พอเรามาเปลี่ยนกระถางดูว่าต้นยังใหญ่เนาะ ว่านหางจระเข้ นี่ก็ต้นนี้ก็หลายปีแล้วจ้ะ ของป๊อป นี่ของป๊อปอันนี้ ป๊อปปลูกไว้มันใหญ่แล้วว่ะ <laughs> นี่ก็มีดอกเด้นี่ มีดอกสองรอบแล้วจ้ะ ของป๊อป นี่เอามาจากกรีกจ้ะ เอามาจากประเทศกรีก เอามาแค่กิ่งเดียวนี่ กิ่งนี่ แล้วมันก็งอกว่ะ เอามาสองกิ่งนู่น <laughs> มันก็งอกออกด้วย งามเนาะ ว่าเพิ่งเอามาเนาะ ยังสวยเร็วปานนี้เนาะ มันชอบอากาศร้อนเนาะ นี่ก็เริ่มรดน้ำได้แล้วจ้ะ ต้น ต้นพุทธรักษาเนาะ ใครที่จะ ปลูกพุทธรักษานี่ เก็บแบบนี้ได้จ้ะ เก็บเอาไว้ พอถึงฤดูใบไม้ผลิเราก็รดน้ำมันจ้ะ เดี๋ยวหน้าร้อนเราก็เอาออกไปปลูกเนาะ เพราะว่ามันเริ่มออกหน่อจ้ะ พอฤดูใบไม้ผลิมันก็เริ่มออกหน่อเนาะ เริ่มรดน้ำได้เลยจ้ะ นี่เป็นดอกแล้ว อุ้ย เล็บมาดามสวยพี่น้อง ลูกเอามาให้ <laughs> เราเป็นวัยทองค่ะนี่ เล็บมันดำจ้ะ ก็เลยต้องทาเล็บเนาะ วัยทองแล้วเล็บเรามันก็จะเปลี่ยนสีจ้ะ <laughs> เดี๋ยวเขาจะบอก โอ้โห ดูคุณนายดู <laughs> แถวบ้านเราเขาเรียกคุณนาย ถ้าเห็นทาเล็บ อีคุณนายว่ะ <laughs> โอ้โห นี่เป็นดอกให้แล้วนี่ ฉันเก็บมาจากสุสานพี่น้อง หลายปีแหละ เก็บมาทิ้งๆไว้แบบว่า เขาเอาไปให้พ่อกับแม่ลุงแล้วเขาก็ไม่รดน้ำกันเนาะ ไปวางเอาไว้มันก็เหี่ยว อันนี้ลุงจะเก็บทิ้ง ฉันเลยเอามา นี่หลายปีแหละ คิดว่าต้นนี้เป็นต้นปีที่แล้วนะ ต้นนี้ก่อนปีที่แล้วเนาะ ต้นนี้ก่อนเพื่อนเลยนี่ แต่คนละสีจ้ะ ดอกจะบานแหละ เดี๋ยวพาดูดอกเนาะ ดอกคริสต์มาสแคคตัส ที่ฉันแยกปลูกเนาะ อยู่ข้างบนกระถางหนึ่ง พริกเผ็ดฉันตายจ้ะปีนี้ <laughs> มีสตรอเบอรี่งอก นี่ ดอกหมดแล้วเราก็เอามาทิ้งไว้นี่ <laughs> ให้ใบมันแห้งจ้ะเนาะ เดี๋ยวใบมันแห้งเราก็เก็บไปปลูกปีหน้าจ้ะ นี่เป็นดอกจ้ะ นี่ ดอกมาหลังเขา สีสวยเนาะ นี่ มันไม่สวยหัวมัน ฉันปล่อยมันทิ้งไม่ได้ใส่ปุ๋ยพี่น้อง นี่ ยังไม่เน่าเนาะ ดูลูกเขา ดูลูกเขาดู มีลูกด้วย ต้นไอ้ ดูฉันเก็บเม็ดดอกไม้ไว้เต็มพี่น้อง เก็บแล้วฉันก็ลืมนี่ หนูมาขโมยกิน มีหนูจ้ะ หนูมาขโมยกิน ไอ้นี่ไม่เป็นดอกปีนี่ คาเวียร์จ้ะ คลีเวีย พูดผิด คลีเวียไม่เป็นดอกจ้ะ จักทำไมไม่เป็นดอกไม่รู้ <laughs> หน้าร้อนปีที่แล้วนี่ มันอยู่ข้างนอก มันเหลือง มันจะตาย คลีเวีย จะพาไปดูกระบองเพชรฉัน ฉันเอามาไว้ในบ้านตากผ้าฉันในห้องตากผ้าฉัน นี่ ข้างล่างนี่ร้อนนะพี่น้องข้างล่างเป็นเครื่อง ทำความร้อนไม่รู้มันจะตายหรือเปล่าแต่ว่าฉันไว้ตั้งนานแล้วนะตั้งแต่หน้าร้อนเนาะ รอฉันรดน้ำด้วย ไม่รู้ออกรากยัง ฉันเอามันลงมาจากที่เขากราฟมันเนาะ อันนี้ฉันเอามาจากประเทศกรีกจ้ะ คงไม่ตายหรอกเนาะ เด็ดมาจากประเทศกรีกเขาหลายหลายแต่ว่าไม่กล้าเอาของเขาพี่น้องไม่เห็นเจ้าของเขาจะขอเนาะ มันหลายประเทศกรีกน่ะกระบองเพชรเนาะ ช้าเนาะใหญ่ช้ามากกว่าจะใหญ่ดูว่า ทำไมสีไม่สวยเลยมันรู้ว่าตายหึ ไม่ตายดอกเนาะดูไอ้แนวนี่มันยังเขียวอยู่เนาะน้ำมันเนาะ ดูเหมือนมันใหญ่ขึ้นอยู่ต้นนี่ โอ้ยมันเหี่ยวสงสัยเหี่ยวไอ้เครื่องทำความร้อนพี่น้องฉันต้องย้ายเลย ถ้าอากาศหนาวน่ะเครื่องทำความร้อนมันจะทำงาน ถ้าข้างนอก18องศา15 16 17 18องศางี้มันจะ ไม่ทำงานเนาะ มันอัตโนมัติ ฉันลองเอาเม็ดมาปลูกดูมันขึ้นจ้ะ แต่เดี๋ยวฉันก็ปล่อยทิ้งฉันไม่เอาดอกนี่นะฉัน <laughs> ปลูกดูเฉยๆว่าเม็ดมันขึ้นหรือเปล่า ขึ้นเนาะ กระบองเพชรกินลูกอะกินลูกได้อะจ้ะ เนาะ ว่า เหี่ยวหรือว่านี่ฉันปล่อยทิ้ง จริงๆก็น่ารุ่นอยู่นะเนาะ รดน้ำปล่อยรุ่นแบบว่า จะได้ไหมจะได้ไหมน่ะฉันปล่อยทิ้งดีกว่า เพราะว่าฉันไม่มีเวลา จะมานั่ง เฝ้ามันแบบรุ่นมันนะเนาะฉันชอบซื้อต้นใหญ่ๆเลย <laughs> เนาะ ต้นนี้ก็ใหญ่ช้าจะสงสัยตายแล้วนี่ดูเนาะ แต่ว่ายังเขียวอยู่ ฉันก็ปล่อยทิ้งอันนี้เพราะว่า ไม่ค่อยชอบมันนะเนาะมันใหญ่ช้าชอบของที่แบบว่าดอกไม้อะไรที่งามใหญ่เร็วๆเห็นดอกเร็วๆน่ะเนาะ จ้ะ ข้างนอกดูว่า อากาศโอ้ยกระเทียมฉันก็ดูว่านะ โดนหิมะไม่สวยเลยเนาะ ดอกต้นสีเหลืองๆน่ะเห็นไหม กำลังเป็นดอกเต็มเลยเนาะ วันนี้น่ากลัวมากพี่น้องไม่กล้าออกข้างนอกกลัวหลังคาหล่นใส่หัว ฉันปลูกผักแล้วนะในบ้านน่ะ ปลูกผักคะน้าเอ้ยไม่ใช่คะน้ากวางตุ้ง และที่ฉันก็ปลูกไว้ในกระบะข้างนอกจะเป็นยังไง <laughs> ปล่อยทิ้งแล้วเพราะว่าเรามัวแต่วิ่งปิด มันนานหนาวมาเราก็ปิดมันพอ กลางวันแดดออกเราก็เปิดมันเหนื่อยพี่น้องเลยปล่อยเลย <laughs> เดี๋ยวถึงหน้าร้อนจริงๆค่อยปลูกเนาะ ไป พามาดู อากาศเยอรมันวันนี้ ไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า